สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ จากร้าน Baby and Kids ค่ะ วันนี้นะคะทางร้านมีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำให้สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆวันนี้ก็คือเป็นเก้าอี้โยกค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นต้องแนะนำลูกค้าก่อนว่าลูกค้าจะได้ประโยชน์อะไรจากการนั่งเก้าอี้โยกก่อนคลอดและหลังคลอดบ้างนะคะ สำหรับคุณแม่นะคะที่ตั้งครรภ์ สิบ สัปดาห์แรกอะค่ะ ทารกที่อยู่ในครรภ์ จะมีอวัยวะค่อนข้างครบ นะคะ และจะมีสมองที่มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้น้องก็จะได้รับรู้จากสิ่งที่คุณจากการเคลื่อนไหวของคุณแม่ นะคะ ในชีวิตประจำวันที่คุณแม่มีการเคลื่อนไหวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง การยืน การเดิน หรือการนอน นะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ส่งไปที่น้องหมดเลยทุกอย่างในเรื่องของการพัฒนาการ นะคะ เลยอยากให้ลูกค้านะคะ ลองมานั่งเก้าอี้โยกดู นะคะ อันดับแรกเลยที่ ทารก จะได้รับเวลาที่คุณแม่นั่งเก้าอี้โยก ก็คือการเรียนรู้แบบเป็นระบบ นั่นคือว่าเวลาที่คุณแม่โยก น้องจะรับรู้ทันทีว่า หน้า ไปหลัง จะเป็นแบบนี้ทุกทุกครั้งไป สิ่งที่ทารกก็คือจะได้ก็คือเป็นการกระตุ้นเซลล์สมองในเรื่องของการเคลื่อนไหวและการรับรู้ของทารก นะคะ อันดับต่อไป ก็คือที่ทารกจะได้ก็คือจะได้ในเรื่องของการเรียนรู้ การตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมและปรับให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ นั่นหมายถึงว่าเวลาที่คุณแม่นั่งเก้าอี้โยก ถ้าเวลาที่คุณแม่โยกมาด้านหน้า ทารกที่อยู่ในท้องจะเกิดอาการเกร็ง เกร็งตัว นะคะ ก็คือเหมือน อ่าแรงต้านนะคะ เขาก็จะฝึกตัว เขาก็จะดันตัวให้อยู่ในตรงๆนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะน้องจะทำได้ง่าย เพราะว่าน้องจะอยู่ในถุงน้ำคร่ำนะคะ สิ่งที่น้องจะได้จากตรงนี้ก็คือจะฝึกในเรื่องของไหวพริบและการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาใหม่ได้ค่อนข้างดี นะคะ นี่คือสองอันดับสำหรับที่ว่าเวลาเรานั่งแล้วเราโยกนะคะ ต่อจากนั้นเมื่อคุณแม่คลอดแล้วนะคะ มันก็จะไปมีในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของระบบกล้ามเนื้อ ระบบการทรงตัว ทารกหลังคลอดอะค่ะ จะพลิกหงาย พลิกคว่ำ คลาน เดิน ได้เร็วกว่าเกณฑ์ปกติ เพราะเกิดจากการที่ว่าเราพัฒนาเขาตั้งแต่อยู่ในท้อง นะคะ ทีนี้อยากจะมาแนะนำเลยว่า ข้อดีตรงนี้คุณแม่ได้ประโยชน์จริงๆไหมนะคะ ตัวนี้เราก็จะมาพูดถึงเก้าอี้โยกกันละ นะคะ ในส่วนของเก้าอี้โยก อันนี้คือแบรนด์ของ ไอดาวิน นะคะ ตัวนี้ไม้อะค่ะ ลูกค้าจะเป็นไม้ alder ตัวนี้จะเป็นไม้นำเข้าค่ะ นะคะ จะมีความแข็งแรง แล้วก็ค่อนข้างทนทาน นะคะ นะคะ ค่ะ ตัวนี้ในส่วนของตัวเบาะอะค่ะ ลูกค้า ในส่วนของตัวเบาะ ตัวเบาะตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนัง ซึ่งเวลาที่ลูกค้านั่งแล้วมันเลอะเทอะ ลูกค้าสามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดได้ นะคะ ตัวเบาะ เราก็จะมีให้ลูกค้าเลือก นะคะ ถ้าตัวนี้ค่ะ เบาะตัวนี้ค่ะ เบาะนั่งตัวนี้จะเป็นฟองน้ำ ทีนี้ลูกค้าสามารถที่จะถอดซักได้ นะคะ แล้วก็จะมีพนักด้านหลัง แล้วก็จะมีตัวหมอน มีพนักแขนให้ลูกค้า นะคะ คือตัวนี้รุ่นนี้นะคะ ของของเราอะค่ะ ลูกค้าจะมีที่พักเท้าด้วย ลักษณะของที่พักเท้าจะเป็นแบบนี้ สามารถที่จะ พับเก็บได้ด้วย นะคะ เดี๋ยวผู้จะลองนั่งให้ลูกค้าดูนะคะ ถ้าเวลาที่ลูกค้านั่งนะคะ แนะนำลูกค้าเลยว่าพยายามนั่งให้หลังอะค่ะ ด้านหลังนะคะ ชิด นะคะ ตัวหมอนเนี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะปรับได้ ถ้าลูกค้าต้องการโยกอะค่ะ ลูกค้าโน้มตัวไปด้านหน้านิดหนึ่ง หรือเอนตัวไปด้านหลังนิดหนึ่ง ระบบตัวโยกตัวนี้นะคะ จะเป็นระบบลูกปืนค่ะ เป็นระบบลูกปืนก็คือจะ ค่อนข้างที่จะนิ่มและไม่มีเสียง การโยกแบบนี้ก็จะทำให้ตัวเก้าอี้โยกค่ะ ค่อนข้าง smooth เวลาที่เราโยก นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย สำหรับคุณแม่ เวลาที่คุณแม่ตั้งครรภ์ เพราะว่าคุณแม่ช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่จะเกิดอาการ ปวดหลัง ปวดขา นะคะ ตัวนี้จะช่วยคุณแม่ได้ในเรื่องของการผ่อนคลาย นะคะ พอหลังจากนั้นที่คุณแม่ถึงเวลาที่คุณแม่ให้นมน้อง คุณแม่ก็สามารถที่จะใช้เป็นหมอนรองให้นม ได้ เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ลักษณะการนั่งเราก็นั่งเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่ก็เอาหมอนตัวนี้ค่ะ ใส่ไว้ตรงช่วงเอวนะคะ คุณแม่ก็เอาน้องวางนะคะ ลักษณะก็คือการนั่งจะเป็นลักษณะนี้นะคะ คุณแม่เองก็ไม่ปวดหลัง คุณแม่ตัวเองก็จะได้มีโอกาสที่จะพักด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะให้นมด้วยอก หรือว่าคุณแม่จะให้นมด้วยขวด ตัวนี้จะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของเก้าอี้โยกนะคะ ของทางร้านนะคะ จะมีสองสี คือมีสีขาว มีสีขาวค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของเป็นสีโอ๊คค่ะ มีทั้งหมดสองสี ตัวผ้าเราก็จะมีลูกค้าให้ลูกค้าเลือก ค่อนข้างหลายสีอยู่ ตัวผ้านี่จะแข็งแรงนะคะ ตัวนี้จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบอยู่นะคะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ดีๆที่เราอยากเอาแนะนำให้ลูกค้าได้ใช้กันนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็จะได้ประโยชน์จากมันจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากร้านนิดนึงค่ะ ร้าน Baby and Kids นะคะ สาขาแจ้งวัฒนะค่ะ ถ้าลูกค้ามาจากทางศูนย์ราชการค่ะ เลยเมืองทองมาผ่านปัญญาภิวัฒน์ค่ะ ลูกค้าจะเห็นซอย ยี่สิบแปดทับหนึ่ง ลูกค้าเข้าซอยจอดรถด้านหลังได้เลยจ้ะ แต่ลูกค้าที่มาจากทางด้านสะพานพระรามสี่ค่ะ ลูกค้าต้องยูเทิร์นลงใต้สะพานนะคะ ผ่านปัญญาภิวัฒน์ก็เจอซอย ยี่สิบแปดทับหนึ่ง ลูกค้าก็เข้าซอยจอดรถด้านหลังได้เลยค่ะ ค่ะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำให้กับลูกค้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ